เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุกสุขใจ มีเกียรติวินัยรักรวมหรือไทยไว้เป็นพลัง ก่อเกิดไมตรีและสามัคคีกลมเกลียวเหนี่ยวรั้ง รักกันอยู่ยืนยังไว้เป็นพลังคุ้มครองของไทย เพียรเถิดเราเพียรรักงานรักเรียนเพียรฝึกปรือไป งานเสร็จเราไว้ทั้งงานวิจัยและพัฒนา เกิดสุขเบิกบานจิตใจสำราญบันเทิงทั่วฟ้า ขอคนทั่วโลกาทั้งไทยประชาถาวรสมบูรณ์
ผมอนุสรณ์ กุลวงษ์นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองบริหารการวิจัยและบริการวิชาการสำนักงานวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร หรือตำแหน่งหนึ่งก็คือนักวิชาการเกษตรชำนาญการครับ
เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุก
เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ วันแรกที่ที่รู้ข่าวว่าวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครเปิดรับสมัครนะครับ เราก็ เขียนหนังสือเขียนจดหมายเนาะสมัครงานตามตามทั่วๆไปเหมือนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ส่งไปรษณีย์ ก็ประมาณสักสามวันนะครับ ตอนนั้นวิ่งเซลล์อยู่เป็นเซลล์ขายเคมีเกษตรอยู่แถวจันทบุรีนะครับ ก็มีมีจดหมายไปบอกว่าให้มาสัมภาษณ์งานนะครับ เราก็ไปสัมภาษณ์ ที่ตึก ห้าสิบ ปี ที่ออฟฟิศสกลนครสมัยนั้นนะครับ ก็สัมภาษณ์เสร็จ ประมาณสักปลายๆพฤศจิกาปีสามเก้า นะครับ ก็อีกสองวัน นะครับ ก็มีจดหมาย บอกว่าให้มารายงานตัวอ้าวเราก็เข้ามารายงานตัวที่กรุงเทพแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ลาออกจากงานนะครับ รายงานตัวก่อนไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามารายงานตัวเสร็จนะครับ ก็มาเจอ ผู้บริหารสมัยนั้นเนาะนะครับ เราก็รายงานตัวเสร็จ ก็ปรากฏว่าให้เราทำงานอีกสองวันให้มาทำงานที่สกลนครเลย เราก็เลยได้ได้ไปลาออกจากบริษัท แล้วก็ มาเดินทางมาที่สกลนคร เริ่มทำงานวันแรกจริงๆนะครับ ก็คือวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ที่มาที่สกลนคร อันนั้นยังไม่รู้จักพื้นที่เลย ก็คือมาสุ่มมาเหมือนกันครับนะครับ แล้วก็ ผู้บริหารที่มาด้วยกันคนแรกเลยตอนนั้นคือท่านอาจารย์พึงใจพึ่งพานิชก็มาดูพื้นที่แล้วก็วางแผนนะครับ ในเรื่องการพัฒนาพื้นที่ คือยังมองไม่ออกนะครับว่าวิเขตเราจะเป็นยังไง เพราะว่าพื้นที่ก็เต็มไปด้วยป่า แล้วก็ที่เขาเรียกว่าโคกสนามบินเชียงเครือนะครับ ก็ ยังไม่มีการพัฒนาก็เป็นอาคารเก่าๆนะครับ เป็นอาคารไม้ ถ้าเราดูในภาพเก่าๆของวิเขตก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเป็นป่านะครับ แล้วก็เป็นสิ่งก่อสร้างที่ ปล่อยทิ้งร้างมานะครับ เราก็มาพัฒนา จน เป็นวิเขต ยี่สิบห้า ปีเท่าทุกวันนี้ ซึ่งตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็มีการพัฒนาลักษณะของก้าวกระโดด คือเราพัฒนาไปได้เร็วมากด้วยความสามารถของผู้บริหารในสมัยนั้นนะครับ จนมาถึงทุกวันนี้ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปดูในในอาร์ไคฟ์หรือของจดหมายเหตุของวิเขตได้
อยู่ยืนยังไว้เป็นพลังคุ้มครองของไท
นะครับถ้าถ้าภาพนี้นะครับอาจารย์ท่านแรกที่ยืนนะครับยืนยืนอยู่ซ้ายสุดมือผมนะครับคือท่านตอนท่านเป็นศาสตราจารย์พิเศษอาจารย์สมเจตจันทวัฒน์นะครับท่านเป็นนักวิชาการด้านดินนะครับทำงานด้วยการเดิน นะครับท่านมาที่วิเขตท่านเดินอย่างเดียวอันนี้เป็นภาพที่เรากำลังดูพื้นที่นะครับท่านที่สองสมัยนั้นคือเป็นผู้บริการโครงการจัดตั้งเป็นรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์อิมพิทักษ์ซึ่งปัจจุบันท่านก็ดำรงตำแหน่งอดีตท่านอธิการบดีคนที่ สิบสามนะครับนายกสภามหาวิทยาลัยศาสตร์คนที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ขวาสุดเป็นรูปผมเองยังเด็กๆอยู่ จุดตรงนี้คือณปัจจุบันนี้ก็คือมุมประตูที่ไปทางบ้านโคกสว่างเราดูพื้นที่กัน นะครับกับอาจารย์คือใช้การเดินจนได้แนวเขตของวิเขตจริงๆเราก็เริ่มมาสร้างรั้วแล้วก็พัฒนาเป็นถนนหนทางเท่าที่เห็นทุกวันนี้นะครับโอ้สุดยอดครับรูปนี้นะครับตอนนี้ถ้าไม่รู้ว่า ใครจะรู้จักอันนี้เป็นโทรศัพท์ <laughs> ที่สมัยที่ผมใช้งาน นะครับถ้าจำราคาไม่ผิดหรือประมาณก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับปีสามเก้านะครับเป็นโมโตโรล่าอันนี้ใช้ในการติดต่อติดตามงานโดยท่าน ผู้บริหารที่กรุงเทพนะครับสมัยนั้นสกลนครยังไม่มีเครื่องบินนะครับต้องไปลงเครื่องที่อุดร แล้วก็นั่งรถมาที่สกลนคร นะครับแล้วก็ใช้วิธีการติดต่อลักษณะนี้มาสักประมาณเกือบ สี่ถึงห้า ปีก็จะเริ่มมีระบบต่างๆเข้ามานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมเก็บไว้นะครับให้เป็น <laughs> ความทรงจำด้วยเป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งรุ่นนี้เคยใช้ใช้งานที่นี่แล้วก็ มีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหลายๆท่านน่าจะพอจำได้ก็คือตัวนี้ครับคือลิงก์เนาะก็จะส่งข้อความ message มานะครับ อันนี้พี่ตุ้ยเนี่ยประจำเลยนะครับขาประจำพี่ตุ้ยเราเนาะถ้าใครรู้จักพี่ตุ้ยนะครับพี่ตุ้ยจะส่ง message มาตลอดว่าอาจารย์ให้โทรกลับอาจารย์ให้ทำโน่นทำนี่นะครับเพราะบางทีค่าโทรศัพท์สมัยนั้นแพงมากนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเดือนเดือนเดือนหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเบิกได้อันนี้สำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากนี่ผมก็เก็บไว้ นะครับ ถ้าเป็นในตัวของผู้บริหารที่ที่มาลุยด้วยกันเนาะใช้คำว่าลุยพื้นที่ตรงนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วก็ จะมีท่านอาจารย์สมเกียรติจันทวัฒน์อันนี้เป็นปรมาจารย์ด้านดินนะครับท่านที่สองคือท่านอาจารย์พึงใจพึ่งพาณิชย์ท่านเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการวางแผนทางกายภาพ แล้วก็เรื่องของการมวลชนการเข้าชุมชน ท่านที่สามคือท่านผู้อำนวยการเองเราเองก็คือท่านอาจารย์วิโรจน์อิ่มพิทักษ์นะครับทั้งสามท่านเนี่ยจะมีแนวคิดนะครับแนวคิดในเรื่องของการวางแผนวิเขตจนเราตอนสมัยนั้นเรามองไม่ออกว่าวิเขตเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงแต่สามท่านคิดแล้วว่าวิเขตจะเป็นยังไงเพราะนั้น รากฐานของวิเขตที่ณปัจจุบันที่เราเห็น นะครับส่วนหนึ่งก็คือมาจากทั้งสามท่านที่ได้วางแนวคิดไว้และเราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ ด้วยความโชคดีของวิเขตนะครับที่มาตั้งอยู่ในเมืองถิ่นมั่นในพุทธธรรมชาวสกลนครโดยเฉพาะชาวบ้านตำบลเชียงเครือเนี่ย มีความยินดีแล้วก็ภูมิใจที่วิเขตจะมาตั้งให้ความช่วยเหลือนะครับเป็นอย่างดี นะครับแล้วก็ช่วยกันในเรื่องของการอนุรักษ์และก็เรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมของวิเขตมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราจัด พบปะประชาคมในการเรามาตั้งวิเขตที่นี่นะครับซึ่งสมัยนั้นเราใช้คำว่าวิเขตภูพานกาญจนาภิเษกจนมาเปลี่ยนเป็นวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร แล้วก็ผู้บริหารของอบตเนาะอะไรวะเนี้ยบางท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็สามารถที่จะ นึกถึงแล้วก็คิดถึงพวกเราคือวิเขตสกลนครมาสร้างความเจริญให้กับลูกหลานแล้วก็ชาวสกลนคร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารรุ่นเก่าๆท่านได้วางแผนไว้ให้เราจนวิเขตเราก้าวมาถึงปัจจุบันนี้
เพียรเถิดเราเพียรรักงานรักเรียนเพียรฝึกปรือไป
ในช่วงแรกๆเราพยายามที่จะเรียนรู้นะครับก็คือเราคิดทุกอย่างเป็นครูของเรา มันไม่มีในตำรานะครับเพราะว่าผมเรียนเกษตรมาแต่พอมาเจอที่นี่มันไม่ใช่การเกษตรแต่มันเป็นการพัฒนาการเข้าสู่มวลชนเพราะนั้นเรื่องของทางด้านมวลชนเนี่ยทางด้านของสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นะครับมันอาจจะเรียนรู้โดยโดยที่เราไม่รู้ตัว เราเพิ่งมานึกถึงคำพูดตอนนี้การเรียนรู้ตลอดชีวิตอะไรพวกนี้แต่ผมว่าผมน่าจะเจอมาก่อนแล้วเพราะว่า ทุกครั้งที่ท่านผู้อำนวยการ โครงการจัดตั้งท่านดรวิโรจน์ท่านเดินทางมาที่สกลนครจะมีผู้รู้นะครับผมว่าเรียกผู้รู้แล้วก็ผู้ที่มีความรู้องค์ความรู้ต่างๆมากมายเราต้องพยายามเรียนรู้แล้วก็สืบค้นจากท่าน นะครับมาใช้ในการทำงานของเรา ส่วนที่สองคือเรื่องของความอดทนความพยายามเพราะบางอย่างเนี่ยคือมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างในเรื่องของการก่อสร้างเราก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่สอนเราหลายๆอย่างว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเพราะว่าเวลาไปคุยกับชาวบ้านเนาะมันก็มีเป็นมีปัญหาหลายๆอย่าง สิ่งหนึ่งคือเรื่องของการอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับการที่เราน้ำไม่เต็มแก้วตลอดเนี่ยมันช่วยให้เราที่จะพัฒนา แล้วเราก็ยังได้ช่วยในเรื่องของการสอนน้องนะครับการที่ข้ามมาสู่ผู้อำนวยการผู้อำนวยการกองบริหารการวิจัยและก็บริการวิชาการ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือเรื่องความสามารถด้วยส่วนที่สองคือในเรื่องของ การตอบสนองภารกิจของวิเขตซึ่งวิเขตเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทิ้งชาวบ้านครับเพราะเราเรามาสร้าง ตามวัตถุประสงค์คือเรามาสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวบ้านที่นี่เพราะสกลนคร เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วยากจนเนี่ยติดอันดับสามรองจากท้ายขึ้นมานะครับยากจนจริงๆแล้วก็อาชีพแทบจะไม่มีเลย เราก็เห็นความก้าวหน้าจนทุกวันนี้ที่สกลนครมีมีความเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็เมื่อเรามาเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิมก็คือเรื่องของการสร้างมวลชนการรักษา ความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆซึ่งมันไม่มีอยู่ในตำราแต่ว่ามันอยู่สามารถรอบๆตัวเรา สอนน้องสอนนิสิตหรือแม้กระทั่ง คนงานผู้ใต้บังคับบัญชาเราว่า ให้เราเนี่ยสืบค้นความรู้หาความรู้จากคนที่อยู่รอบข้างเราให้มากที่สุดเพราะสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมันครับ
เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุกสุขใจ
ก็ถ้าจะให้ผมฝากก็คงจะมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ เรา เราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยผมว่า เยอะมาก ตอนที่วิเขตมาตั้งที่นี่ถ้าท่านเคยได้ยินคำว่าฟองสบู่นะครับวิเขตเจอภาวะหนักเหมือนกัน นะครับเรามีคนงานรวมคนงานจริงห้าคนพัฒนาพื้นที่ สี่พัน ไร่ตอนนั้นเรามีเงินแค่สามล้าน สามล้านก็ใช้บริหารจัดการทุกอย่าง นะครับ จนเราสู้นะครับต่อสู้กันมารักษาเก็บหอมรอมริบเนาะเรื่องของการประหยัดจนมาสร้างวิเขตเรามีนิสิตมีอะไรเข้ามา ความภูมิใจเป็นสิ่งที่สำคัญว่าเด็กนิสิตปัจจุบัน บุคลากรปัจจุบันนะครับนิสิตที่เป็นศิษย์เก่านะครับขอให้ มีความภูมิใจกับวิเขตและสร้างชื่อเสียงให้กับวิเขตนะครับ ผมก็จะฝากไว้ว่าหนึ่งคือเราเนี่ยกลับไปแก้อดีตไม่ได้ เราก็คิดว่าทำไมไม่เป็นอย่างโน้นไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยเราแก้ไม่ได้แต่เราจะสร้างสิ่งที่เป็นรากฐานที่มั่นคงไว้ให้กับ ในอนาคตสำหรับบุคลากรหรือนิสิตที่จะมาต่อยอดจากเรา นะครับเพราะว่าวิเขตยังต้อง เจริญรุ่งเรืองไปอีกหลายปีเพราะนั้นเราควรจะสร้างสิ่งที่เป็นมาตรฐานสิ่งที่ทำเป็นความมั่นคง นะครับคงไม่มองเรื่องความมั่นคงทางการเงินนะครับแต่ว่ามองความมั่นคงในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน นะครับเพราะหลายๆท่านก็ ประสบผลสำเร็จกับที่นี่เยอะโดยเฉพาะนิสิตเรานะครับก็ไปเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงต่างๆอยู่นะครับก็จะฝากให้น้องๆทั้งบุคลากรนะครับทั้ง นิสิตจงภูมิใจกับความเป็นวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร นะครับแล้วก็สานต่อภารกิจของวิเขตให้สำเร็จและก็ก้าวหน้าในอนาคตต่อไปนะครับก็ยินดีกับทางวิเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครนะครับหรือนนทรีอีสานเรานะครับครบยี่สิบห้าปีด้วยความ มุ่งมั่นมุ่งมานะของบุคลากรทุกท่านนิสิต ชุมชนด้วยนะครับที่ช่วยให้วิเขตเราเนี่ยก้าวผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาโดยตลอด รวมทั้งหน่วยงานภาคีต่างๆที่มาช่วยพัฒนาวิเขตเราก็ ขอให้วิเขตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองแล้วก็เป็น ความหวังของพี่น้องชาวอีสานตามวัตถุประสงค์การมาตั้งเพื่อขยายโอกาสให้กับพี่น้องชาวอีสานได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอาชีพหน้าที่การงานของ นิสิต นะครับที่มั่นคงต่อไปในอนาคตครับ
งานเสร็จเร็วไวทั้งงานวิจัยและพัฒนา เกิดสุขเบิกบานจิตใจสำราญบันเทิงทั่วฟ้า ขอคนทั่วโลกา